สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหมิวค่ะ สัปดาห์นี้เรามาดูการบ้านภาษาอังกฤษกันค่ะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูค่ะ F อีกครั้งนะคะ F G อีกครั้งนะคะ G H อีกครั้งนะคะ H J อีกครั้งนะคะ J เรามาดูการบ้านหน้านี้กันนะคะ ให้เด็กๆเติมส่วนที่ขาดหายไปของตัวอักษร และลากเส้นจับคู่ตัวอักษรที่เหมือนกันนะคะ เช่นตัว F ให้เด็กๆเติมส่วนที่ขาดหายไปของตัว F เสร็จแล้วให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ไปหาตัว F ที่เหมือนกันนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันค่ะเด็กๆ เด็กๆพูดตามครูค่ะ Mom แม่ อีกครั้งนะคะ Mom แม่ Dad พ่อ อีกครั้งนะคะ Dad พ่อ Sister พี่สาวน้องสาว อีกครั้งนะคะ Sister พี่สาวน้องสาว Brother พี่ชายน้องชาย Brother พี่ชายน้องชาย เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์เรียบร้อยแล้ว เรามาโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์กันค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์ให้ถูกต้อง เช่น Mom แม่ เด็กๆก็โยงเส้นไปหาคำว่า mom นะคะ ฝึกทบทวนคำศัพท์บ่อยๆนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ